สวัสดีครับ สวัสดีครับ ออกมาแล้วครับ อีกหนึ่งชุดครับ ลูกทายาทเจ้าโรเบิร์ตนะครับ ทายาทเจ้าโรเบิร์ต วันนี้วันดีครับ อีกหนึ่งชุดครับ ทายาทเจ้าโรเบิร์ตนะครับ นะครับ เป็นทาง 407 บวก 17 ยกนะครับ เจ้าโรเบิร์ต ส่วนตัวเมียจะเป็นทางสายของพงศักดิ์เล็กนะครับ สายพงศักดิ์เล็ก ทางโอลานฟาร์มครับ ชุดนี้จะเป็นกอยง่อนนะครับ ก็จะเป็นทางสาย 407 บวก 17 ยกนะครับ ครับ ได้ทายาทนะครับ อีกหนึ่งชุด ฝากติดตามน้องนะครับ อีกหนึ่งชุด สำหรับคลิปนี้พามาชมลูกไก่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ